ทูกความทั้งหลายวันนี้มาพบกันใหม่เรื่องพระพุทธศาสนาช่วยคนคราที่แล้วได้พูดถึงว่าคนของพระพุทธศาสนาช่วยคนอีกคนของพระพุทธศาสนาช่วยคนก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้อย่างนั้นการเกิดมาเราต้องช่วยสิ่งอะไรกันมันจึงจะมีความสุข ถ้าต่างคนต่างยื้อแย่งสิ่งกันอะรกันไม่ยอมรับนับถือในสิทธิสิ่งกันอะไรกันโลกก็มีความทุกข์ถ้าทุกคนมีความเคารพในสิทธิในทรัพย์สมบัติสิ่งกันอะไรกันไม่ยื้อแย่งสิ่งกันอะกันโลกก็มีความสุขแต่สุขน้อยไปแต่ถ้าหากว่าจะช่วยเหลือกันเสียด้วยคือไม่แย่งกันแต่ว่าช่วยเหลือกันโลกจะมีความสุขมากขึ้น จะได้ว่าการช่วยเหลือสิ่งอะไรกัน,กนมันก็ไปขัดข้องกับคนประเภทมือไวเข้าคือมือมือไวประเภทขึ้นราคามากก็าตามหรือมือไวประเภททําลายประเวิีเวลาก็าตามมันไร้ประโยชน์ประโยชน์แทนที่จะได้เข้ามามันก็ไม่ได้แต่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็ไปเร่งรัดเงินค่าขึ้นเงินเดือนบ้างค่าบีเลี้ยงบ้างจากผู้บงังคับบัญชา <c oughs> กิดจากนายจ้างมันก็ไม่ถูกเหมือนกันแน่นอาเงินจำนวนนั้นมันก็เป็นคนทั้งชาติเป็นเงินของคนทั้งชาติประโยชน์ที่จะได้เข้ามาก็เป็นประโยชน์ของชาติเพราะว่าชาติเป็นของส่วนรวมเป็นอันว่าพระพุทธศาสนาช่วยคนแล้วแต่คนที่รับความช่วยเหลือจากพระพุทธศาสนาไม่ค่อยจะมี อะาไรเพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าจงอย่าเป็นคนมือไวหมายความว่าจะทําลายทรัพย์สินเขาบุคคลอื่นอย่ายื้อแย่งทรัพย์สินเขาบุคคลอื่นการประวิงเวลาแบบนั้นมันก็เป็นการยื้อแย่งทรัพย์สินเหมือนกันเป็นการยื้อแย่งโดยปริยายคือไม่แย่งเอาทรัพย์มาแต่ไม่แต่ท่าว่าประโยชน์ที่เขาจะเพึงได้มันเกิดไม่ได้ขึ้นมาเสียเวลาไปเป็นเดือน การเสียเลาเป็นเดือนก็ต้องคิดว่าเดือนละเท่าไหร่สมมติว่าถ้าเดือนละพันบาทห้าเดือนมันก็ห้าพันบาทในการติดการตั้งการนำของมาก็ไม่เช่จะได้ของฟรีผู้ขอตั้งก็ต้องเสียเงินทุกอย่างแล้วก็แสงเสียแพงเกินปกติอย่างไฟฟ้าสาธารณะช่างไฟฟ้าบอกว่าอย่างนี้ถ้าเป็นราคาอย่างสูงสองหมื่นรับเหมาได้ แต่แว,ว่าท่านที่จะมาติดตั้งให้ท่านเอาบุญคุณท่านบอกว่านี่ช่วยแล้วสองส่วนนะคุณเสียเพียงส่วนเดียวแต่ว่าคุณจะต้องจ่ายเงินมาสี่หมื่นบาทตอนนี้ดี่รรดาท่านผู้ฟังนี่ใครเป็นคนช่วยเหลือกันแน่เนี่ยเป็นอันใ้เงินหนึ่นงแสน 1, บาทอ่ะเอาไปทำไมกัน ทำไมราคามันยังสูงนักไปเสียค่าอะไรกันที่ไหนผู้รับเหมาไฟไฟ้าเอกชนเขาทำงานเขาต้องมีกำไรล้ขาขาดทุนเขาไม่ทำแต่เรื่องคนหน่วยงานนั้นนั่นเป็นเรื่องเขาหน่วยงานทำไมราคามันยิงแพงนี่เป็นข่าวแต่ความจริงยังจะเป็นข่าวที่เขาเยืนยันว่าต้องเสียเท่านั้นจริงยังไม่มีนังสีอออกมา ก็เลยบอกว่าถ้าเสียเท่านั้นจริงก็เลิกไม่ติดไปฟ้าสาธารณะไม่ติดเพราะว่าถ้าเสียเท่านั้นจริงๆก็เสียสี่หมื่นบาทก็ไปซื้อไปซื้อเครื่องกําเนิดไฟฟ้ามาติดตั้งดีกว่าใช้ราคาแค่เพียงสองสามพัน 2, 3, บาทเพราะไฟมันแค่สิบดวงแล้วก็ใช้ค่ากระแสน้ํามันไปเมื่อไรมันจะไปหมดสี่หมืนบาทนานนักใช้เครื่องดีเซน ค่าใช้ใจ่ายคืนหนึ่งก็ไม่ถึงสิบบาทมันก็ไม่ช้ำใจดีกว่ามีในนะเรื่องทั้งคนมือไหวมันทำลายประโยชน์ของวัฒนธรรศาสนาพระมหากษัตริย์ประพณชนชาวไทยหมายความว่าถ้าชาติมันจะเจริญขึ้นมาหน่วยจุดได้จุดหนึ่งเจริญขึ้นมามันก็สร้างความชื่นใจกับบรรดาประชาชนแถวนั้นเป็นนั้นว่าหน่วยงานนี้ไฟสายนี้เลยไม่ต้องใช้กัน เดินไม่กันไปตามทําตามปกติความจริงมันก็ไม่ไกลจากโรงพยาบาลมาถึงสํานักงานของผู้พูดเท่านั้น <c oughs> แต่ความจริงนะ่ะต้องการจะใช้เป็นสาธารณะจะเสียสตางค์กันเองขาคณะของผู้พูดจะร่วมกันเสียงเงินให้แต่ถ้าว่ากันนายเห็นใจของหน่วยงานค่าหน่วยนี้ค่ากระแสไฟฟ้าเอื่นอาจอยืดญาติบอกไม่ถูก เพราะนั้นว่านี่จุดหนึ่งท่านเห็นแล้วห้ือย่างว่าที่พระพุทธเจ้าสอนไว้พระพุทธศาสนาคือคําสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองสอนไว้ว่าจงอย่ามือไวอย่าทําลายประโยชน์ของบุคคลอื่นในเมื่อประโยชน์มันถูกทําลายขึ้นมาจุดใดจุดหนึ่งมันก็กระทบกระเทือนบุคคลที่เป็นสาธารณะทั้งหมด พราอะไรงานสาธารณะนี่ช่วยให้ไม่รื้ไม่จำกัดบุคคลใครก็ตามผ่านทางนั้นเขาไม่ได้เก็บเงินเก็บทองไม่ได้ติดไว้โดยเฉพาะเฉพาะจะต้องใช้เป็นส่วนตัวติดข้างถนนท้องทางนี่มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแล้วทำไมละ่ะที่ต้องทำกันอย่างนั้นนี่ผลที่เนื่องจากมือไวทำลายประโยชน์เป็นส่วนสาธารณะเป็นอย่างนี้ ถ้าทุกคนรับความช่วยเหลือขององค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่างคนต่างร่วมงานกันต่างตนต่างช่วยกันไม่ทำลายผลประโยชน์สิ่งกันเลยกันโลกจะมีความสุขหรือโลกจะมีความทุกข์หละกการที่พูดมาจากวันก่อนก็ดีวันนี้ก็ดีเห็นได้อย่างว่าโลกมันมีความสุขและมีความทุกข์ในหน่วยของระพุทธเจ้า คือว่าคําสอนของพระพุทธเจ้าสอนว่าทุกคนจงมีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันนอกจากจะเม่ไม่มือไวแล้วก็ช่วยกันจะมีเมตตาและกรุณาทั้งสองประก,การตามที่พูดมาแล้วเมตตาความรักซึ่งกันและกันกรุณาความสงสารซึ่งกันและกันผูพ้พูดนี้เองถ้าเคยเป็นหัวหน้าง,งานเนื่องในการสร้างโรงเรียนมาสุดต้องสมัยก่อน สร้างวัดสร้างวาเป็นสาธารณะที่ก็บอกว่าสร้างวัดน่าสร้างไปทําไมความจริงมันเป็นนโยบายอย่างหนึ่งที่จะรวมใจคนถ้าไม่สร้างวัดขึ้นมาก่อนคนก็ไม่รวมกันเมื่อสร้างวัดขึ้นมาแล้วโรงเรียนก็ได้ตามไปก็ไม่ใช่แต่เพราะโรงเรียนในวัดนั้นวัดเดียวเป็นโรงเรียนอีกหลายวัดในสมัยก่อนเราช่วยันทํา ทำได้เพราะอะไรเพราะว่าทางราชการช่วยเงินครึ่งหนึ่งและผลที่การในการก่อสร้างก็คือไม่เต็มราคาเวลานี้ถ้าหากว่าถ้าทางราชการจะลองใช้ในโยบายแบบนั้นดูว่าโรงเรียนที่จะสร้างขึ้นก็ดีโรงพยาบาลก็ดีสุขสรลาก็ดีอะไรก็ตามที่เป็นส่วนสาธารณประโยชน์ถ้าน้นท้นทางบ่อน้ำก็ดี ถ้าจะจะลองทําแบบสมัยโบราณดูว่าถ้าหากว่าทางวัดหรือว่าทางเอกชนทําได้แล้วก็ต้องทําตามแบบตามแผนจริงๆไม่ใช่โมเมโปเปตาหนังสมัยการสร้างโรงเรียนสมัยนั้นก็ทําตามตามแบบก่อนที่ทางเอกการจะจ่ายเงินครึ่งหนึ่งให้ก็ต้องมาตรวจก่อนเมื่อถูกแบบถูกแผนแล้วจึงจะจ่ายเงินให้ อย่าไม่ลองทํากันใหม่เรียกว่าเอาคนรวมคนเอาคนช่วยคนส่วนใหญ่ของอะไรก็ตามถ้าจะสร้างขึ้นตาบุคคลที่มีส่วนที่จะใช้มีส่วนเป็นเจ้าของด้วยของนั้นมันจะสุดโทมยากซึ่งไม่เหมือนกับทาหน่วยราชการตั้งงบประมาณมาเชบคเลยเมื่อตั้งงบประมาณมาครบมาทํากันเขาก็ถือว่านี่เป็นของราชการ เพื่อบื้องจะแตกเสาจะผุฟ้าจะทะลุเขาก็รอราชการแต่ว่าชาวบ้านมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของครึ่งหนึ่งเขาจะถือว่าสิ่งนี้เขาเป็นเจ้าของเมื่ออะไรมันผุพังลงไปแล้วไม่ดีลงไปเสียหายลงไปเขาก็จะรวมตัวกันรวมใจกันเข้ามาซ่อมมาแซมของเขาเองความจริงนโยบายแบบนี้ของสมัยรัฐบาลรุ่นเก่าโน้นถอยหลังไปประมาณสามสิบปี ผูพ้พูดเห็นว่าเป็นเรื่องดีเรื่งประชาชนได้มีโอกาสสร้างความเจริญในเขตของตนไม่ใช่จะมารอเฉพาะแรงของทางรัฐบาลเท่านั้นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนี่พระพุทธศาสนาสอนไว้แต่ว่าคนที่รับการการที่ได้รับความความช่วยเหลือทางพุทธศาสนาก็โทษ พระพุทธศาสนาช่วยคนแล้วช่วยให้มีความรู้จักรักกันมีการสงสัยกันเกื้อคูลซึ่งกันและกันแต่เด่ว่าคนผู้รับความช่วยเหลือของพระศาสนามีแล้วกี่คนถ้าต่างฝ่ายต่างจะเกือ้อกูลกันเบบนี้มันจะมีความสุขและมีความทุกข์นี่พู้เรื่องมือไว้ถ้ามือไม่ไว ถ้าเราเป็นคนมือเมอม,อมือไม่ไวไม่ไม่เย้แย่งทรัพยป,ประโยชน์เข้ามาคนอื่นใจมันก็เกื่อกูลกัน <c oughs> หรือถ้าไม่มุ่งเป็นศัตรูกันมันก็เป็นมิตรกันให้ความเป็นมิตรนีเกื่อกูนกันท่านเรียกว่าบัณฑิตนี่จุดหนึ่งในเรื่องหนึ่งที่ผู้พูดพยายามจะทําก็คือเดินเข้าป่าที่กันดานมามาก ไปมาทุกปีเห็นแ,แดงกันดานต่างๆขาดน้ำสัตว์พานะแม้แต่เจ้าของเองเนี่ยจะกินยาอาบก็ยากสัตว์พานะซึ่งมันเป็นตัวใหญ่กว่ามันก็ลำบากในการกินการใช้น้ำแล้วมันก็ต้องใช้มากแม้เมื่อเจ้าของไม่ค่อยจะพอกินพอใช้สัตว์จะไปยังไงสัตว์ตัวมันใหญ่ถ้าเกิดความลำบาก โรยามชักจูงบรรดาเพื่อนที่รักหรือว่าคนที่รับความช่วยเหลือจากพระพุทธศาสนามีจิตมีมีจิตเมตตาเพื่อนมนุษย์ด้วยกันชวนกันขุดบ่อน้ำม่ที่แดงกันดานต่างๆทำมันแล้วเป็นร้อยบอ่อแต่ผลสุดการชักชวนก็มีผลเี่ใช้กำลังไม่มาก จึงแค่ชี้เหตุชี้ผลว่าที่ตรงนั้นอดน้ําคนก็อดควายก็อดวัวก,ก็อดช้าม้าก็อด <c oughs> ในเมื่อคนไม่ค่อยจะมีน้ำใช้วัวควายจะกินอะไรกันถ้าเป็นอย่างนี้ปล่อยไปอย่างนั้นประเทศชาติเราก็ยังมีแต่วความสุดส่งคนทุกคนมีความลําบากวัวควายมีความลําบากผลประโยชน์มันจะเกิดจากอะไร การทำไรไ่ไถนาจนใช้สัตว์พานะในเมื่อมันไม่มีน้ำอยกินมันไม่มีน้ำจยอาบมันจะมีแรงที่ไหนมาทำงานเมื่อสัตว์พานะไม่มีแรงทำงานผลงานมันก็ไม่เกิดผลไม่จะเกิดกับคนก็มีน้อยกว่าแรงงานของสัตว์และแถมคนเองก็ไม่ค่อยจะมีแรงเพราะน้ำบางบางถิ่นมีบุคคลคนหนึ่งต้องหาน้ำคนเดียว ว่าคนนั้นไม่ต้องทํางานอย่างอื่นเป็นผู้จัดหาน้ําเพราะก็จะได้น้ํามาจากแต่งไกลนี่ก็ทํากันทํากันก็รู้สึกว่าง่ายคนที่รับความช่วยเหลือจากพุทธศาสนาถึงแม้ว่าจะมีน้อยก็ยังประโยชน์สุขให้เกิดขึ้น <c oughs> แล้วมีตอนหนึ่งใกล้ๆกลถ้าจําไม่ผิด <c oughs> ไม่ทราบว่าจะเป็นเดือนธันวามกราหรือกุมภาน่าจะเป็นเดือนมกรา,รากำลังมีได้รวบรวมคณะไปที่จังหวัดสุขโขทยัยตอนนั้นท่นววานผู้บริการจังหวัดร่วมอยู่ด้วยทีพศ2520ถ้าไม่ใช่นนั้นก็เป็นพศา2519าจำเดือนไม่ได้เพราะขี้เกียจเปิดตํำรา ไปในแดงไกลเขตสุขโขไทยเห็นว่าทางสุขโขไทยแดงไก,กลๆอดน้ําแต่ความจริงทางสุขโขไทยขอน้ามาเพียงสามบ่อบ่อน้ามาเพียงสามบ่อวิธีการที่จะขอกันก็ชักชวนบรรดาทานางหลายที่ความมีความรักในบรรพบุรุษของไทยบอกว่าไปบูชาความดีของบรรพบุรุษของเราที่สุขโขไทย ท่านนายหลก็พากันไปไม่มากนะักใช้รถบัสประมาณหกคันเศษจะมีรถเก๋งบ้างพอไปถึงแล้วก็บอกว่าชาวสุขโขทัยต้องการบ่อน้ำพูดเท่านั้นเองคำเดียวพอต่างคนต่างทำกันไปทำกันมาปรากฏว่าได้เงินหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทเศษ ตีราคาค่าบอ่อน้ำบอ่อ้ละสามพันบาทก็มอบให้พระว่าในการจังหวัดสุโข,ขทยัยอาไรใจการส่วนที่เหลือเห็นว่าที่ไหนเหมาะสมทำที่นั่นนี่มันดาทนางหลายการสามัคคีกันแบบนี้พระพุทธศาสนาสอนแทนที่จะให้รักจะให้กโมยยื้อแย่งคดโกงสิ่งอะไรกันแต่ได้ว่า เมื่อไม่คดไม่โกงไม่ยือ้อแย้งไม่ลักสิ่งกันแล้วไม่ลักขโมยสิ่งกันแล้วกันแล้วให้ช่วยเหลือกันด้วยการทาอย่างนี้ก็เห็นว่าไม่ยากถ้าเราจะทําทกันแต่วิธีที่การที่หุดบอ่อน้ํำนี่ก็เหมือนกันมีนโยบายอย่างหนึ่งว่าส่วนพวกเราให้แต่เพียงวัตถุหมายความวัตถุจะมีอิฐหินทรายปูนเหล็กอะไรก็ตามที่จะุบอ่อน้ําเราให้ และว,ว่าสำหรับแรงงานที่จะขุดบอ่อน้ำเราไม่ให้ทำไมจึงไม่ให้เพราะว่าถ้าให้แล้วคนทั้งหลายเหล่านั้นจะถือว่าบอ่อน้ำนั้นไม่ใช่ของเขา <c oughs> เขาจะไม่มีความรัก <c oughs> ให้เขาช่วยกันในด้านแรงงานคือขุดบอ่อน้ำเองพุกสถานที่เขาก็เต็มใจและบางรายก็เงินมาสร้างมาเสริมทำบอ่อทั้สวยน้ำท่ามีกินกันตามสบาย มีการที่ไม่มือไวแล้วก็ไม่ไม่มือไวย้ยืชกชกจริงเยิงเรายื้อย่งทรัพย์สินชาวบ้านและโคดโกงประวิงเวลายิ่งไปกว่านั้นพระพุทธเจ้าก็สอนต่อว่าให้เมตตาสิ่งอะไรกันแล้วสงสารสิ่งอะไรกัน <c oughs> นี่ความจริงจิตอย่างนี้ถ้าหากว่าทางราชการใ้การสนับสนุนกับวัด แม้ว่าจะสร้างโรงพยาบาลสุขสาลาสถานที่สาธารณะตามที่กล่าวมาแล้วอะไรก็ได้โดยตั้งทนตามความเป็นจริงในงบประมาณไว้ว่าแบบนี้ทางรายการที่จะสร้างประมูลใช้เงินเท่าไหร่ล้วก็มอบให้แก่วัดที่มีความสามารถครึ่งหนึ่งแต่การมอบก็ไม่ควรจะมอบเงินสดไปเลยให้ทำจนเสร็จ ว่าเสร็จแล้วตรวจดนแล้วถ้าตรวจก็ตรวจให้มันตรงไปตรงมา <c oughs> ว่าเป็นไปตามแบบแต่พระทัดดีกว่าแบบแล้วก็รับเลยถ้าทําดีเพียงแบบที่ออกกําหนดมาก,ก็ดีหรือว่าแข็งแรงกว่าแบบก็ดีรับได้เลยเรื่องการสร้างโรงเรียนนี้เคยเจอมาแล้วเหมือนกัน บางทีแบบเ็าออกมาแบบนี้ก็ไปทําทําทุกอย่างตามแบบแต่มันดีกว่าแบบบางคราวก็ไปสร้างไปเสริมอะไรให้มันดีไปกว่านั้นที่สิ่งนี้ว่าสมควรที่แบบไม่มีแต่ตอนท่านพูดน้อยเจ้าหน้าที่ทัานพูดน้อยธรรมโกรธต้นเอะโวยวายว่าตรงนี้ไม่แบบไม่มีตรงนั้นแบบไม่มีอะไรของท่านก็ไม่ทราบ ทำทีเป็นว่าจะไม่ยอมม,มอบเงินเครื่องหนึ่งที่ทางราชการให้เมื่อสมัยโน้ตถอยหลังไปนานแล้วเรื่องมันก็ต้องถึงขร้นการชั้นผู้ใหญ่เมื่อถึงขร้นการชั้นผู้ใหญ่ระดับประหลาดจะรวงมาถึงมาถึงเกิดขอบอกขอบใจว่าความจริงแบบทําให้เท่าน,นี้ท่านทํายาวออกไปอย่างนั้นเสริมอย่างนี้นี่มันเป็นของดีและดูวัตถุก,ก่อสร้างก็แข็งแรงใช้ได้ดีท่านรับ ไอ้เรื่องนี้ก็ต้องคิดจะไม่ด้วยถ้าเรือการก็ควรอยคิดธรรมดาท่านนังหลที่รับฟังก็ควรอย่าคิดว่าถ้าเขาทําดีกว่าแบบโดยไม่แต่งไม่เติมทําให้รูปให้รูปทรงเสียไปแต่ว่าถ้าจะมีอะไรมากกว่านั้นเพื่อความสะดวกที่เรียกคำว่าสุขภัณฑ์หรือว่าบางทีให้เงินมาจะพาะสร้างโรงเรียนว่าสร้างโรงพยาบาลถ้าโรงเรียนเขาเกิดสร้างโรง อาคารสำหรับบริโภคอาหาร <c oughs> อาคารสำหรับฝึกงานสถานที่เล่นกีฬาแล้วว่าเห็นที่ส่งมาก,ก็ไอ้ส้วมมันก็มีน้อยเกินไปก็ทํามากขึ้นมาถ้าดัดแปลงส่งส่งเสริมให้มากขึ้นอย่างนี้แล้ะขอได้โปรดสั่งเจ้าหน้าที่ของท่านด้วยว่าอย่าทําลายศรัทธาของบุคคลผู้ทาเพราะว่าเขาทําดีควรรับแต่ความจริงเขาทําไม่ค่อยดีก็ควรรับ เพราะเท่าทีา่ทราบมาการประมูลกันในการสร้างโรงเรียนโดยเฉพาะเคยทราบมาบอกบางมันมีบางอย่างที่อะไรจะไม่ครบไม่ทวนจะก็รับกันได้เหมือนกันพออนุรวมกันได้และการก่อสร้างขานาบางทีก็มีคนมาแจ้งบอกว่าเรื่องไม่เกิดอย่างนั้นอย่างนี้ทีามันไม่ครบหมายความผููทําทําไม่ครบตามแบบตามแผน เอ้ทำทุกอย่างนะมันครบแต่วัตถุไม่เหมือนกันมีคุณค่าอ,อ,อ่อนกว่ากันก็พอ,อนุโลมได้แต่ว่าการที่ให้เงินครึ่งหนึ่งก็ควรให้ให้เท่าเดิมคือคุณค่าสม่ำเสมอก็แบบที่ออกมาอย่างหนึ่งได้บรการหนึ่งแทนดีกว่าด้วยก็รับได้อย่างนี้ผู้พูด,พดเห็นว่าเป็นแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ในการเกือ้อกูลสิ่งกันและกัน เมตตาความรักที่เขาจะทําทําได้นนอม่ายข้ความรักสองกรุณาความสงสารสร้างโรงเรียนก็หมายถึงว่ารักลูกรักหลานรักพวกรักพ้องกันในเขตนั้นและสงสารแกลงเด็กว่าจะเดินทางไกลเกินไปสร้างสุขสลาสร้างโรงพยาบาล <c oughs> ก็ว่าเพราะมีความรักซึ่งกันและกันในฐานะที่เป็นคนเหมือนกัน และสงสารเห็นว่าไอ้การป่วยไข้ไม่สมบายไปลําบากโรงพยาบาลก็อยู่ไกลเ <c oughs> มื่อค่เกันแล้วก็จะไปหาเจ้าหน้านที่ไปลําบากพานะก็ไม่มีถ้ามีสุขเสร,ราหรือว่าโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆามจริงสุขเสาราโรงพยาบาลเล็กๆก็มีความหมายคล้ายคลยึงกันอย่างน้อยที่สุดก็จะได้เป็นด่านแรกที่จะบรรเทาทุกขวเวทนา ในทางพระพุทธศาสนาสอนให้รักกันสอนให้สงสารกันทําได้แต่อย่าเอากันจริงๆแล้วก็ผู้พูดเห็นว่าทําได้เพราะกําลังใจของคนในพระพุทธศาสนาพร้อมแล้วที่จะทําแต่เรื่องขาดอย่างเดียวคือการไว้วางใจของหน่วยราชการ <c oughs> าถ้าากว่าท่านหน่วยราชการไว้วางใจถอยหลังกลับเข้าไปยังเมื่อระบบ ประมาณสามสิบปีเสีษจ,จากนี้ผู้ผู้เห็นว่าความเจริญรุ่งเรืองจะมีมากขึ้นกวนน่านี้แต่หมายนั้นก็ให้กำลังใจพระผู้ธรรมไม่ได้มีอะไรมากเลยทางคณะสงฆ์ใครสร้างโรงเรียนขึ้นมาหนึ่งหลังให้พระครูประทวนซึ่งมันไม่มีความหมายอะไรแต่ก็เป็นกำลังใจของบุคคลผู้รรม และชาวบ้านที่ร่วมกันจัดทำก็ต้องรักโรงเรียนดังนั้นถือว่าเป็นเจ้าของเป็นอนุนว่าการกระทำอย่างนี้ทั้งหมดเป็นบทที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ในพระพุทธศาสนาให้มีเมตตาปราณีซึ่งกันและกันฉะนั้นดากว่าท่านทาั้งหลายที่เข้าใจว่าพระพุทธศาสนาไม่ช่วยโลก การจริงส่วนที่มาพูดนี้เป็นส่วนน้อยเต็มทีที่พระพุทธศาสนาช่วยโลกก็เป็นอันว่าถ้าเราต่างคนต่างช่วยกันช่วยกันสร้างช่วยกันเสริมช่วยกันทําความดีงานทุกอย่างย่า้มันล่าช้าจนเกินไป <c oughs> และคุณค่าของสมบัติที่ทําขึ้นมานั้นให้มันคงตัวคงโลกราคาย้ายมวสูงของย้ายเสียเวลาย้าช้า ต่างคนต่างไว้วางใจซึ่งกันและกันต่างคนต่างซื่อสัตย์สุจริตซึ่งกันและกันต่างคนต่างยอมรับนับถือในทรัพย์สินของแต่ละบ,บคุคคลต่างคนต่างเกื้อกูลมีความรักมีความสงสารเกื้อกูลซึ่งกันและกันโลกนี้จะมีความสุขหรืโลกนี้จะมีความทุกข์เท่าที่พูดมานี้เป็นหลักการของพระพุทธศาสนาให้คนสงเคราะห์กันให้คนรักกัน พระพุทธศาสนาช่วยโลกแล้วแต่ว่าชาวโลกที่รับความช่วยเหลือของพุทธศาสนามีแล้วกี่นายมีมากเท่าไหร่ความจริงเวลานี้ทางพุทธศาสนากำลังคึกคัก <c oughs> กำลังรวมตัวกันมากเห็นว่านักบุญส่วนใหญ่ไปแสวงหาบุญก็ไม่จำกัดสถานที่ อยู่ในกรุงเทพออกไปต่างจังหวัดสุดแดนไกลบางทีคนอยู่ใต้สุดมาหาพระเหนือสุดคนอยู่เหนือสุดไปหาพระใต้สุดสนี่แสดงว่าบรรดาชนประชาชนชาวพุทธกำลังร่วมใจร่วมสาความสามากกัคคีซึ่งกันและกันถ้าหากว่าในเวลานีน้นนถ้าหากว่าทางราชการและหน่วยงานใดๆ ต้องการผลงานจากความสามคัคคีแต่แต่ว่าให้เจ้าของเงินทั้งหมดเป็นเจ้าของในการร่วมงานก่อสร้างนั้นนั้นที่เป็นส่วนสาธารณะประโยชน์ผูพ้พูดเองเห็นว่าจะมีคนมากการก้าวหน้าในด้านของความสุขจะมีมากขึ้นไปกว่านี้ทั้งนี้ก็เพราะว่าไม่ได้ถือว่าโลกจะไม่ได้ช่วยตัวเอง แต่เห็นว่าเคยพูดกันมาว่าพระพุทธศาสนาไม่ช่วยโลกแต่ความจริงช่วยอยู่แล้วแต่รอคนอรับความช่วยเหลือเท่านั้นว่าเมื่อไรท่านจริงจะต้องการถ้ามีความต้องการอะไราบอกกันให้พร้อมเพรียงกันก็คิดว่างานทุกอย่างที่ต้องการความเจริญของชาติมันจะเป็นของไม่ยากนักอะไรสำหรับวันนี้ มองดูเวลาก็หมดแล้วต้องขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบบ่บรรดาท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี